วันนี้วันที่ สิบห้า มีนาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อย ห้าสิบสาม นะครับ คุณครูพาเด็กๆมาค่าย เขียนทะเลที่สัตหีบนะครับ เราอยู่ในส่วนของกองทัพเรือที่เรียกว่าสอรฝ กองรักษาอากาศยานยามฝั่งนะครับ ตรงนี้เราอยู่ตรงบริเวณที่ เขา จัดชมนิทรรศการที่เกี่ยวกับการอนุรักษ์พันธุ์เต่าทะเลนะครับ เดี๋ยวเราคงไปดูที่บ่ออนุบาลเลย วันนี้มีพี่ๆเพื่อนๆมาจากหลายๆที่หลายโรงเรียนหลายจังหวัดนะครับ อ่ะเย็นสบายเลยลูกข้างในเนี่ยนะครับ เด็กๆอยู่ใน ส่วนนี้นิทรรศการห้องนี้เย็นสบายมาก เราอยู่ห้องที่เตรียมบรรยาย เดี๋ยวเด็กๆจะได้เรียนรู้ว่า เอ่อเต่าแต่ละชนิดเป็นอย่างไรบ้าง เรามีเวลาครับ ฉะนั้นเนี่ยเราเราคอยได้ ในเวลาพี่ๆเขาก็จะมีจับอยู่ข้างล่างอย่างชัดเจน
ทะเลกองทัพเรือรู้สึกเป็นเกียรติเป็นอย่างยิ่งครับ ที่ทางคณะให้เกียรติเข้ามาเยี่ยมชมงานกับผมพันจ่าเอกวิสุทธิ์กระชน เจ้าหน้าที่ศูนย์รักษ์เต่าทะเลกองทัพเรือนะครับ ได้รับมอบหมายเป็นวิทยากรบรรยายเรื่องของเต่าทะเลในวันนี้นะครับสำหรับงานอนุรักษ์เต่าทะเลนะครับ เป็นงานในพระราชดำริของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์นะครับ องค์ท่านทรงเป็นห่วงว่าถ้าปล่อยทิ้งไว้เนี่ยในอนาคตเต่าทะเลอาจจะสูญพันธุ์ไปจากประเทศไทยได้นะครับ ก็ทรงมีพระราชดำริให้มาก่อตั้งเป็นศูนย์รักษ์เต่าทะเลไว้ โดยกองทัพเรือนะครับ มีการดำเนินงานเกี่ยว
ทะเล เพราะว่าบ้านของผมอยู่ในทะเลที่แสนจะกว้างใหญ่ยังไงล่ะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ศูนย์อนุรักษ์พันธุ์เต่าทะเลกองทัพเรือ คุณผู้ชมทราบไหมครับว่า ที่ศูนย์อนุรักษ์พันธุ์เต่าทะเลกองทัพเรือแห่งนี้มีความเป็นมาอย่างไร เราไปชมพร้อมๆกันดีกว่านะครับ
สี่หมื่นจำคุกไม่เกินสี่ปีหรือทั้งจำและปรับนะครับนี่ <coughs> จากที่ได้ชมจบไปนะครับถ้าเกิดมีโอกาสไปพบเจอเต่าทะเลเนี่ยพอจะแยกแยะออกไหมครับว่าตัวไหนเป็นพันธุ์เต่าอะไร แยกออกไหมครับเป็นตากำไลแหวนหวีต่างๆนะก็เลยเป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้เต่าทะเลลดจำนวนลงเร็วนะครับลักษณะของเต่ากระนะครับเกล็ดกระดองหลังแต่ละเกล็ดซ้อนทับกันเหมือนกระเบื้องมุงหลังคานะครับปากเป็นจะงอยแหลมเหมือนปากเหยี่ยวนะครับขอบกระดองด้านนอกมีลักษณะเป็นหยักๆไขฟันเลื่อยนะครับถ้าได้พบเห็นแบบนี้คือพันธุ์เต่ากระนะครับจำไว้ง่ายๆคือเกล็ดกระดองซ้อนปากแหลมเต่ากระ เต่าอะไรดีเอ่ย เต่าตะหนูนะครับหรือชาวบ้านจะเรียกว่าเต่าแสงอาทิตย์นะครับเพราะว่าที่ลายของกระดองเต่าตะหนูจะมีลายคล้ายๆรัศมีพระอาทิตย์นะครับลักษณะของเต่าตะหนูคือเกล็ดกระดองหลังแต่ละเกล็ดเรียงชิดติดกันเหมือนกระเบื้องปูพื้นนะครับปากมนขอบกระดองด้านนอกโค้งมนไม่มีหยักนะครับจำง่ายๆคือเกล็ดกระดองเรียบปากมนเต่าพบเห็นจะสังเกตง่ายมากนะครับเพราะว่าเขาจะมีสีที่แตกต่างจากชนิดอื่นออกไปนะครับเต่าหญ้าจะมีสีเทาอมเขียวทั้งตัวสีคล้ายๆหญ้าทะเลนะครับและสังเกตที่เกล็ดกระดองเต่าหญ้าแต่ละเกล็ดนะครับจะเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าคล้ายสนามหญ้านะครับสีเทาอมเขียวเกล็ดกระดองเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าคือพันธุ์เต่าหญ้าสำหรับเต่ามะเฟืองถ้ามีโอกาสได้ไปพบเห็นจะสังเกตง่ายมากนะครับเพราะว่าหลังของเขาจะมีลักษณะเหมือน ผลมะเฟืองผ่าซีกและฟั่มลงนะครับคือมันจะเป็นสันขึ้นลงขึ้นลงขึ้นลงเจ็ดสันนะครับเป็นหยักๆนะครับ เต่ามะเฟืองเป็นชนิดเดียวที่ไม่มีกระดองแข็งหุ้มตัวนะครับชนิดอื่นจะมีกระดองแข็งหุ้มตัวทั้งหมดแต่เต่ามะเฟืองไม่มีนะครับเต่ามะเฟืองจะมีลักษณะเป็นหนังพังผืดคล้ายๆหนังปลากระเบนนะครับคือกระดองนิ่มนะเต่ามะเฟืองเป็นชนิดเดียวที่จะสอบถามอะไรไหมครับ
คนชลบุรี
อ่าถ้าไม่มีคำถามแสดงว่าเข้าใจกันหมดแล้วถ้าเมื่อเข้าใจผมถามต้องตอบได้ถูกไหมฮะถามได้ตอบได้อับดุล
เจอกัน
เฮ้ <laughs> อ่าลองดูลองดู คิดว่าเต่าตัวเล็กนะครับเต่าตัวเล็กเนี่ยคิดว่ามีอายุกี่ปีครับ ครับเดี๋ยวหลังจากนี้จะมีเจ้าหน้าที่ของศูนย์รักเรานะครับพาไปเดินชมในส่วนของการเลี้ยงอนุบาลลูกเต่านะครับจะมีลูกเต่าให้ชมเยอะแยะเลยนะครับตั้งแต่ตัวเล็กๆจนถึงตัวใหญ่นะครับ แต่ในขณะที่ไปเดินชมนะครับเราต้องมีข้อแม้หนึ่งข้อนะครับถ้าเป็นลูกเต่าเล็กๆแรกเกิดนะครับห้ามจับห้ามจกห้ามจิกห้ามจิ้มโอเคนะครับ เชิญเลยครับ
เขาจะเหมือนเด็กทารกที่เกิดใหม่นะครับกินแล้วก็นอนนะครับ ลักษณะของเต่าทะเลจะไม่เหมือนเต่าบกนะครับเต่าทะเลนี่เขาหายใจด้วยปอดนะครับเป็นสัตว์เลือดเย็นนะครับเป็นสัตว์สงวนนะครับไม่สามารถหดหัวเก็บขาเข้าในกระดองได้นะครับ สำหรับอาหารของเต่าเล็กนะครับ เราจะให้เป็นปลานะครับเป็นปลาทูปลาข้างเหลืองนะครับบดละเอียดให้เลยนะครับทางด้านนู้นก็จะมีเต่าเผือกนะครับ มีสองตัวนะครับตัวใหญ่ก็หนึ่งปีนะครับตัวเล็กก็แปดเดือนนะครับ สาเหตุที่เป็นเผือกก็เกิดจากเม็ดสีผิวไม่ทำงานนะครับโรงที่สองก็จะเป็นอาหารของเต่าทะเลนะครับเป็นสาหร่ายนะครับเราห้ามจับเช่นกันนะครับน้องๆคนไหนอยากจับสัมผัสนะครับก็โรงที่สามนะครับเป็นเต่าใหญ่นะครับเป็นเต่าที่มีอายุห้าปีขึ้นไปนะครับ ตัวใหญ่ก็สิบห้าปีนะครับ สาหร่ายทะเลที่เรานำมาศึกษาก็จะมีสามชนิดด้วยกันนะครับเป็นสาหร่ายหูกวางนะครับสาหร่ายพวงองุ่นแล้วก็สาหร่ายผักกาดนะครับซึ่งสาหร่ายสามชนิดนี้ก็เป็นอาหารของเต่าทะเลนะครับที่กินมากที่สุดนะครับในทะเลนะครับ อ่าวันเดือนปีเกิดน้องๆดูที่ป้ายได้เลยนะครับอ่าเป็นป้ายสีน้ำเงินนะครับ อันนี้ห้ามสัมผัสเลยนะครับอ่านี้จะมีเต่าเผือกสองตัวนะครับตัวใหญ่ก็หนึ่งปีนะครับตัวเล็กก็แปดเดือนนะครับ อ่ามีน้อยมากนะครับสองตัวในประเทศไทยนะครับโอกาสเป็นเผือกก็หนึ่งในล้านนะครับ อ่านอนก้นขาวดำนะครับ อ่าทางด้านนู้นก็จะเป็นอาหารของเต่าทะเลในธรรมชาตินะครับอ่าก็จะมีสาหร่ายอยู่สามชนิดด้วยกันนะครับ
เขาทายาให้ไงลูก
สำหรับโรงที่สามนะครับน้องๆแตะสัมผัสได้นะครับแต่ห้ามดึงนะครับอ่าห้ามยกขึ้นมานะครับอ่าแตะสัมผัสเบานะครับอ่าแล้วก็อย่าเอานิ้วไปแหย่ปากนะครับเพราะว่า
เขาให้พี่พี่เลี้ยงน้องไง
ให้เกิดอันตรายได้นะครับสำหรับโรงที่สี่โรงสุดท้ายนะครับเป็นเต่าป่วยนะครับโรงที่สี่เป็นเต่าป่วยนะครับเราห้ามสัมผัสโดยเด็ดขาดเลยนะครับ
ให้เต่าที่เป็นพี่ดูแลน้อง อ่าลงลงนู้นถึงจะจับได้ลูก
เราให้สัมผัสได้คือโรงที่สามเท่านั้นนะครับ
กล้าจับหรือเปล่า
สำหรับโรงที่สองนะครับการสังเกตนะครับอันนี้จะมีเต่าขลาดอยู่นะครับเต่าขาวตัวใหญ่ก็อายุสิบเอ็ดเดือนนะครับห้ามจับนะครับเนื่องจากว่าโรงที่สี่เป็นเต่าป่วยนะครับโรงที่สี่เป็นเต่าป่วยนะครับเราห้ามสัมผัสนะครับเราให้สัมผัสได้คือโรงที่สามเท่านั้นนะครับ ครับผมโรงที่สามเท่านั้นครับโรงที่สี่ที่น้องๆจับอยู่หลังเขียวนะครับเป็นเต่าย่านะครับมาจากพังงานะครับตัวนั้นชื่อโดโด้นะครับที่เห็นหลังเขียวที่น้องๆจับนะครับอ่านั่นแหละครับนั่นแหละครับชื่อโดโด้นะครับอายุสิบห้าปีนะครับห้ามดึงห้ามลากนะครับเพราะว่าอาจจะทำให้ลูกเต่าป่วยได้ง่ายนะครับ ส่วนโรงที่สี่นะครับโรงสุดท้ายนะครับอาจจะมีเต่าป่วยอยู่นะครับป่วยมาจากทะเลนะครับก็จะมีอยู่สามสี่ตัวนะครับแล้วก็ตัวเล็กๆนะครับน้องห้ามสัมผัสโดยเด็ดขาดเลยนะครับ อ่าสำหรับเต่าใหญ่ไม่ใช่พ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะครับอันนี้ยังเด็กอยู่นะครับ
ดึงอ่ะดึงมาสิ
วัยเจริญพันธุ์ของเขาคือยี่สิบปีขึ้นไปนะครับ
เขาไม่ให้
ก็สิบห้าปีนะครับ สำหรับการสังเกต
เต่าอะไรลูก
ได้ตั้งแต่หกปีนะครับ
อันนี้เต่าอะไรคะ ชื่อ
หางยาวนี่เป็นตัวผู้
เต่าย่า
สำหรับเต่าทะเลก็เป็นสัตว์ที่อายุยืนนะครับ
จะดู